สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้มาพบมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับบรรยากาศถนน พระรามที่สองนะครับ จากบางขุนเทียนไปสมุทรสาครนะครับ วันนี้ เก็บบรรยากาศ ให้พี่น้องดูกันในเช้าวันอาทิตย์นะครับ เก้าโมงเช้าพอดีเลย จากแถวโลตัสพระรามสองนะครับ ไปทาง มหาชัยเมืองใหม่สมุทรสาครนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้ก็ ตรงไหนมีความคืบหน้ามากน้อยแค่ไหนนะครับ จุดนี้ก็อยู่แถว โลตัสพระรามสองนะครับ ตรงข้ามกับ ห้างบิ๊กซีนะ การเคหะ ธนบุรีนะครับ นี่นะครับ เป็นจุดใหญ่ๆนะครับ เป็นสะพานกลับรถแล้วก็เป็นทางขึ้น ทางขึ้นทางด่วนนะครับ ก็เป็น ช่วงต่อกันนะครับ ระหว่างทางด่วนดาวคะนอง กับวงแหวนกาญจนาภิเษกนะครับ แล้วก็ มอเตอร์เวย์นะครับเอกชัยบางขุนเทียน เสานี่เต็มไปหมดเลยนะครับ เช้าวันอาทิตย์นะครับ วันนี้มาดูว่ารถจะเยอะหรือเปล่านะครับ ใช้ เส้นพระรามที่สองนะครับ ไปทางสมุทรสาคร สมุทรสงคราม เพชรบุรีนะ บรรยากาศก็เย็นสบายนะครับ วันนี้ท้องฟ้าก็ อาจจะไม่ค่อยสดใสเท่าที่ เท่าไหร่นะครับ ก็ยังดูสลัวสลัวอยู่นะ ดูแล้วก็บรรยากาศเหมือนกับ จะเข้าสู่หน้าหนาวนะครับ นี่ รถกวาดถนนนะครับนี่ครับ นี่คือรถกวาดถนนรถดูดฝุ่นนะครับ สำหรับในเส้นทางหลักนะครับที่ รถวิ่งเยอะๆนะ ที่คนไม่สามารถเข้ามาเก็บกวาดได้นะครับ ก็ใช้รถมา มาทางนี้นะครับก็เป็นฝั่ง บางกะดีแสมดำนะครับ จากต่างระดับบางขุนเทียนนะครับ มุ่งหน้าไปทาง เอกชัยสมุทรสาครนะครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ดูกันแบบสบายๆนะครับว่าจุดไหน คืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับ อันนี้คือ เป็นจุดที่ อยู่ในช่วงของถนนวงแหวนนะครับ ต่างระดับบางขุนเทียนมา ทางบางกะดีแสมดำนะครับกำลัง ใส่คานทางวิ่งนะครับ ขึ้นเสา เทคานนะครับ บางบางเสาก็ยังไม่ได้เทคานนะ ก็เหมือนกันกับทางฝั่ง โลตัสนะครับที่จาก จากแยกหัวกระบือนะครับ ก็ขึ้นเสานะครับวางวางคานทางวิ่งเหมือนกันเลยนะ รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็วิ่งกันได้เรื่อยๆสบายๆนะครับผมก็ จะขับไปเรื่อยๆนะ ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับ ภาพมันจะได้ ไม่ดูไม่ดูไม่เร็วเกินไปนะครับ จุดนี้นะครับ จากบางกะดีนะครับ จุดที่เสร็จแล้วนะครับนี่ อันนี้เสร็จแล้วจริงๆนะครับ ด้านล่างไม่มีอะไรแล้วนะครับ จากบางกะดีแสมดำนะครับไปถึงนู่นเลย ต่างระดับเอกชัยนะครับมหาชัยเมืองใหม่ ก็ เหลือแต่เปิดใช้อย่างเดียวนะครับจุดนี้นะ จากแสมดำนะครับไป สมุทรสาครนะ เห็นมีพี่น้องบางท่านนะครับบอกว่า ภายใน สิบ ภายในแปดเดือนหรือว่าสิบสองเดือนนี่แหละเขาจะให้เสร็จหมดนะครับ ทาง รัฐบาลก็จะเร่งรัดให้เสร็จเร็วๆนะครับสำหรับ งานก่อสร้างถนนพระรามที่สองนะ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งนะครับบอกว่า สะพานทศมราชันนะครับสะพานพระรามเก้านี่ น่าจะเปิดใช้เร็วๆนี้นะครับ โอ้นี่บรรยากาศ ถนนพระรามที่สองนะครับอันนี้คือวันอาทิตย์นะครับถ้าเป็นวันธรรมดาก็อาจจะรถเยอะกว่านี้นะ อันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับก็ รถจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับบางคนอาจจะสงสัยว่า เวลา ขับมาเองทำไมมันไม่โล่งอย่างนี้นะครับ ถ้ามาวันธรรมดานี่รถก็จะเยอะนะ แต่นี่เป็นเช้านะครับเช้าวันอาทิตย์ สายๆรถก็อาจจะเยอะกว่านี้นะ ถนนพระรามสองขาออกนะครับ มอเตอร์เวย์นะครับ บางขุนเทียนเอกชัยบ้านแพ้วนะ ยังไม่ถึง ปากท่อนะครับ โครงการนี้ไปสิ้นสุดที่ อำเภอบ้านแพ้วนะครับแยกบ้านแพ้ว สำหรับเลนขวาสุดนี่ก็ คืนให้แล้วนะครับเรียบร้อย ไม่มีปัญหานะครับวิ่งกันแบบสบายกันเลย หรือว่าใครที่อยากจะมาหัดขับรถนะครับในวันอาทิตย์นี่มือใหม่นี่สามารถมา ขับได้นะครับเพื่อฝึกตัวเองนะครับให้คล่องให้ ในการใช้รถใช้ถนนนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าเขตสมุทรสาครนะครับ ตำบลพันท้ายนะครับอำเภอเมืองสมุทรสาคร นี่นะครับงานก่อสร้างถนนนะครับในประเทศไทย ด้านซ้ายก็เป็นวัดพันท้ายนรสิงห์นะครับ สำหรับวันอาทิตย์นะครับช่วงเช้าๆนะครับรถจะไม่ค่อยเยอะ ถนนพระรามสองนะครับแล้วก็ถนนกาญจนาภิเษก ก็ไม่เยอะเหมือนกันนะครับ สามารถนั่งรถเที่ยวขับรถออกมา อุ่นเครื่องหรือมาเที่ยวได้นะครับสำหรับผู้ที่ ไม่ค่อยมีเวลาขับรถนะครับไม่ได้สตาร์ทรถไม่ได้อุ่นเครื่องนะ สามารถนำรถออกมาวิ่งได้นะครับไม่งั้น จอดไว้อย่างเดียวนี่แบตเตอรี่เสื่อมนะครับ รถผมนี่ออกวิ่งวันเว้นวันนะครับ วิ่งงานแล้วก็ ไปส่งงานนะ นี่คือบรรยากาศของถนนพระรามที่สองนะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสิบห้า สายธนบุรีปากท่อนะครับ ถนนเจ็ดเจ็ดชั่วโคตรนะครับที่ เขาตั้งฉายาให้นะครับตอนนี้ก็ใกล้จะเป็นความจริงกันแล้วนะครับ ใกล้จะสำเร็จกันแล้วนะครับสำหรับ งานก่อสร้างทาง มอเตอร์เวย์นะ ถนนลาดยางนะครับขับนิ่มสบายนะครับนี่ ถนนเส้นนี้ไม่ได้เทคอนกรีตนะครับเขาใช้ เป็นถนนลาดยางนะครับ ถนนกาญจนาภิเษกนี่ก็ เลนกลางนะครับก็จะ เทคอนกรีตนะเป็นคอนกรีต อย่างดีนะครับ ขับนี่นิ่มเลยนะครับขับ แทบรถแทบไม่สะเทือนเลยนะ อันนี้ก็เป็น มหาชัยเมืองใหม่นะครับ เป็นด่าน เอกชัยนะครับ นี่นะครับก็มีความคืบหน้าเหมือนกันนะครับตรงนี้ ทำได้เร็วมากเลยนะครับช่วง โครงการที่หนึ่งนะครับนี่ เอกชัย บ้านแพ้วนะครับเรียกว่าสัญญาที่หนึ่งนะ ตรงนี้ก็จะมีทาง ลงออกถนนเอกชัยนะครับเข้าตัวจังหวัดสมุทรสาคร ด้านซ้ายนะครับทางคู่ขนานนะครับ มหาชัยเมืองใหม่นะครับตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์นะนี่รถจอดเต็มเลย มีตลาดนัดนะครับนี่ ปกติแล้วตรงนี้นะครับ แรงงานพม่านี่เยอะมากนะ ตรงตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไงนะครับ ผมจะไม่ได้แวะนะครับมหาชัยเมืองใหม่ ผมรีวิวงานก่อสร้าง <laughs> ทางยกระดับถนนพระรามสองนะครับ เราก็ไปต่อกันเลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ